วันนี้มีคนตายไปมากพอแล้ว ข้าไม่อาจยอมให้มีใครต้องสังเวยชีวิตเพื่อข้าอีกต่อไป อีกทั้งไม่ว่าข้าจะใช้ดาบโลหิตขึ้นมาเพราะเหตุใดสุดท้ายข้าก็ได้กลายเป็นอาวุธอันชั่วร้ายไปแล้ว ถ้ายังยืนหยัดอยู่ตรงนี้อีกต่อไป สุดท้ายก็คงไม่อาจบรรลุเป้าหมายของข้าได้ ณ จุดนี้ข้ามีทางเดียวคือพาดาบโลหิตไปยังที่ที่ไร้ผู้คน ด้วยพลังทั้งหมดที่ข้ามีจะผนึกมันไว้ชั่วนิรันดร์เพื่อไม่ให้มันสร้างหายนะอีกต่อไป หรือบางทีข้าควรหาโอกาสไปฝึกฝนตนเองจนกว่าจะสามารถควบคุมดาบโลหิตนี้ได้อย่างสมบูรณ์ดีนะ เฮ้ สภานี้ไม่ยุติธรรมเลย ฮีโร่เช่นนี้กลับต้องพบจุดจบที่น่าเศร้าเช่นนี้ได้อย่างไง รอจนกว่าข้าจะหาผู้ช่วยได้ แต่กลับถูกเนรเทศไปอีกช่วงเวลา สภานี้ก็ยังคงมีคนที่คอยหลีกหนีความผิด ไม่จำเป็นข้าเลือกเส้นทางนี้ด้วยตัวของข้าเอง นี่อาเฉิน ตอนนี้ข้ายังควบคุมวิญญาณได้ไม่เสถียร ข้าขอฝากเจ้าดูแลไปเจียด้วย เมื่อข้าจัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้าจะกลับมารับนางเอง วางใจเถอะข้าจะเป็นคนดูแลนางเอง ถึงเวลานั้นข้าก็จะไปอยู่กับท่านด้วย ทุกคนเราคงต้องลาจากกันณที่แห่งนี้แล้ว จากนั้นข้าจะสามารถกลับมาอย่างสง่างามพร้อมกับดาบโลหิตที่มันสมบูรณ์แบบจริงๆ นี่นายท่านได้โปรดพาข้าไปด้วยเถอะ หืมใยหน้าอกแบนอย่างนั้นหรอ การใช้ชีวิตบนเกาะร้างมันลำบากนัก เจ้าจะตามไปลำบากกับข้าทำไมกัน กำลังกุ้มใจอยู่เลยว่าจะพานางไปด้วยไม่ได้ แต่ตามแผนของข้านางเป็นส่วนสำคัญเลยทีเดียว ขอเพียงให้ข้าได้รับใช้ท่านบนเกาะ ข้าสามารถชงชารินน้ำซักผ้าทำอาหาร และอบอวลกลิ่นหอมให้ท่านได้ ถึงเวลานั้นเราจะใช้ชีวิตสงบสุข ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ และดูเมฆลอยผ่านท้องฟ้าไปทุกๆวัน เออ <laughs> งั้นก็ดี ฮะนิสัยเพ้อฝันแบบนี้น่าปวดหัวจริงๆ อะมัวแต่คิดถึงท่านจนเกือบลืมเรื่องนี้ไปเลย ข้าเจอวิญญาณบางส่วนของท่านไหหวงที่ทะเลมา ถ้าใช้มันฟื้นฟูหัวใจของท่านไหหวง ข้าคิดว่าเราจะสามารถช่วยท่านกลับมาได้ ว่าแล้วท่านไหหวงจะต้องยังมีโอกาสรอดสมแล้วที่เป็นวิญญาณรับใช้ชั้นยอด เฮ้นี่เจ้านะ เรื่องสำคัญขนาดนี้เจ้ากลับลืมมันไปได้ยังไงกัน เจ้าควรทำเรื่องนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปเพ้อฝันเถอะ โชคดีที่หัวใจแห่งมหาสมุทรยังสมบูรณ์รีบนำมันกลับไปให้ท่านเถอะ เอ๊ะ ตื่นแล้วอย่างนั้นเหรอ ดีมากเลย นี่ไปเจียเธอรู้สึกเป็นยังไงบ้าง เจ้าตั๊กแตนน่ารำคาญ เสี่ยวฮุย โหมดต่อสู้ เสี่ยวเจียตอนนี้ข้ารู้สึกว่าข้าแข็งแกร่งมากๆเลย ซานเสินปารูปแบบการต่อสู้3ดาวผู้รับใช้แห่งผืนแผ่นดิน เตรียมโจมตี หาอะไรกัน หานี่เจ้าไม่เชื่อฟังข้าอย่างนั้นหรอ แต่ว่า หาอะไรกันพลังวิญญาณของนางสงบลงแล้วอย่างนั้นหรอ แถมเสี่ยวฮุยเองก็เลื่อนขั้นเป็นระดับ3ดาวแล้ว นี่พรสวรรค์ของนางไม่น้อยไปกว่าอาเฉินเลย เฮ้เสี่ยวเจียเจ้าไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหม ดีเลยในเมื่อนางตื่นแล้วข้าก็จะพานางไปด้วยเลย ข้ารู้สึกไม่ค่อยไว้ใจที่จะฝากนางไว้กับอาเฉินสักเท่าไหร่เลย พี่หวังอย่างนั้นหรอ โปรดรอข้าสักครู่ นี่เจ้าทานตะวันน้อย เจ้าต้องทำตามคำสั่งของข้าอย่าได้ตั้งคำถาม งั้นก็ไล่เวทมนต์ทำให้แผ่นดินแยกฟ้าถล่มไปเลย เจ้าซานเสินปาตัวนี้กำลังทำอะไรอยู่กัน พบศัตรูที่แอบซ่อนตัวอยู่หรือเปล่านะ เสี่ยวเจียกับเสี่ยวคุยเป็นอะไรไปกัน ทำไมอยู่ๆก็ปล่อยพลังออกมา นะนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย สถานการณ์บ้าอะไรจู่ๆก็เล่นซัดทับเมฆสวรรค์ลงมาหมดเลยอย่างนั้นหรอ เป็นสมบัติวิเศษของคุณชายหลิงที่ปกป้องพวกเราเอาไว้ ทุกคนที่ยังลุกขึ้นไหวรีบจัดแถวแนวป้องกัน ปกป้องคุณชายหลิง โชคดีที่ข้าพกเครื่องป้องกันติดตัวมาด้วย กองทัพเมฆสวรรค์ ข้าผู้หญิงที่บังอาจมาร่วงเกินข้าให้สิ้นซะเดี๋ยวนี้ เสี่ยวเจียเราจะทำยังไงดี ฮึอย่าคิดสูงเกินตัวไปเลย เสี่ยวหานจัดการเจ้าเต่ากระดองนี่ซะ ทุบมันให้แหลกไปเลย ขาของข้าขาของข้าหักแล้ว แค่ท่าเดียวก็ทำให้กองทัพเมฆสวรรค์หมดกำลังลบลง นะนี่มันสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดชัดๆเลย พระผู้หญิงคนนั้นบ้าไปแล้วหรือยังไง เราจะปล่อยให้สถานการณ์แย่ลงไปกว่านี้ไม่ได้ ถ้าไม่ใช่เพราะเครื่องป้องกันของเจ้าหลินเหยาเทียนกองทัพเมฆสวรรค์คงถูกกวาดล้างไปหมดแล้ว โชคดีที่ช่วยคนตกอยู่ในอันตรายออกมาได้แล้ว แผ่นศิลาแปดทิศของข้า แหวนพลังหยานอยู่เหวินของข้า ทำลายสมบัติลับของข้าแล้วยังซัดข้าตกลงมาจากร่างของราชาสีขาวอีก ในชีวิตนี้ไม่มีใครกล้าดูถูกข้าแบบนี้มาก่อน จมูกของข้าหักแล้วบ้าเอ๋ย <coughs> นะแย่แล้วนี่มันหลบไม่ทันแน่เลย นะนี่มันหวังซือถูอย่างนั้นหรอ พวกเจ้าหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ <coughs> ไอ้โง่นี่มันต้องติดอันดับคนดังด้วยเงินแน่ๆเลย คนที่ข้าเคยเขียนจัดอันดับไว้ไม่อ่อนแอขนาดนี้หรอก ขนาดเสี่ยวคุยยังไม่ได้ใช้พลังเต็มที่เลย นี่มันต้องทำให้ข้าลำบากมาช่วยมันอีก พระพี่ใหญ่หวัง นะนี่คุณชายหลิงท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม กองทัพเมฆสวรรค์มีคนตั้งมากมายแต่ปกป้องข้าไม่ได้เลยอย่างนั้นหรือ เลี้ยงพวกเจ้ามาเพื่ออะไรกัน เสียข้าวสุกจริงๆ เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่ตระกูลหลิงของข้ามียอดฝีมืออีกเยอะ หลิงเหยาเทียนหลังจากจบศึกนี้ข้าจะรายงานต่อเบื้องบนว่าเจ้าหนีศึกไปแล้วยังรอบโจมตีสหายร่วมรบอย่างหวังซือถูอีก ตอนนี้จงออกไปจากเกาะตงจีแล้วกลับไปทบทวนความผิดของเจ้าซะ แล้วเจ้าก็ด้วยเช่นกันไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไรการโจมตีหน่วยทหารส่วนตัวของตระกูลหลิงก็เป็นเรื่องจริง ท่านต้าจินซิงเสี่ยวไปก็แค่สาวบ้านนอกที่ไม่เคยเจอโลกกว้างพอถูกโจมตีด้วยอาวุธปีศาจก็เลยตื่นตระหนกจนควบคุมตัวเองไม่ได้นี่ไม่ใช่ความตั้งใจจริงของนาง เรื่องว่าเป็นความผิดหรือไม่ผู้นำสภาจะเป็นคนตัดสินใจเองแต่ว่า โชคดีที่ไม่มีใครตายสภาคงไม่ตำหนินางหนักเกินไป ยะแย่แล้วทุกคน อาการบาดเจ็บของท่านไห่หวงทรุดหนักลงอย่างกระทันหัน หาอะไรนะ ไม่ได้ดอกไม้บำบัดรักษาไม่ทันแน่ น้ำเสริมพลังยังใช้ไม่ได้ผลเลย หัวใจได้รับความเสียหายอย่างหนัก วิญญาณที่เหลืออยู่ยังร่องรอยออกมาอีก ถ้าไม่มีภาชนะเก็บรักษาไว้ชั่วคราววิญญาณจะได้แตกสลายไปแน่ แต่ในเวลานี้จะไปหาภาชนะรองรับวิญญาณของราชามหาสมุทรได้ที่ไหนกัน